สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับขอบคุณเพื่อนๆ ที่ให้กำลังใจอยู่ต่อเนื่องมันไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมายหรอกครับที่สวตัวตึงสมชายแสวงการ เขาแจ้งความจับผมเขาก็แจ้งความจับไปทั่วแล้วครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่หมิ่นประมาทเท่านั้นเองผมไม่ได้ไปฆ่าใครตาย ผมไม่ได้ไปกระทืบใคร ผมไม่ได้ไปทำพนันออนไลน์ ผมไม่ได้ไปทำแชร์ลูกโซ่ มันเป็นคดีจิบๆครับแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมาก็ถือว่าได้รับเกียรตินะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์ตัวเล็กๆอย่างผม คนระดับสวซึ่งเป็นทั้งสวสนชเป็นหาเหวหาเหวอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย ยังมาฟังคลิปของผมก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะสมชายแสวงการ กรณีบิ๊กโจ๊กไม่จบยังไม่จบนะครับก็เป็นหนังเป็นภาพยนตร์เรื่องยาว นอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องยาวแล้วมันก็ยังมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม ตอนแรกผมก็คิดว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะจบไปแล้วน่าจะติดคุกติดตารางไปแล้วโดนปลดโดนไล่ออกกันไปแล้วแต่ปรากฏว่ายังยื้อมาได้จนถึงปัจจุบันนี้และตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นต่อขึ้นมาด้วย และใครที่ไปมีเรื่องกับบิ๊กโจ๊กนะถ้าตัวเองไม่บริสุทธิ์ถ้าตัวเองมีแผล ถ้าตัวเอง ก็ไม่ได้เป็นคน เลว น้อยกว่าบิ๊กโจ๊กนะที่ว่าบิ๊กโจ๊กเขาเป็นคนเลวถ้าตัวเองเป็นคนเลวด้วย บิ๊กโจ๊กไม่เอาไว้หรอกครับ บิ๊กโจ๊กเห็นเขาพูดจาไพเราะเพราะพริ้งโจ๊กหวานเจี๊ยบแต่พฤติกรรม ของบิ๊กโจ๊กตั้งแต่มีเรื่องมีราวมาไม่ธรรมดาเลยนะ คนอย่างนี้ไม่ใช่คน ใจดีนะไม่ใช่คนอย่างไรก็ได้นะ คนแบบนี้ก็เป็นคนที่น่ากลัวมากๆเป็นคนที่อำมหิตนะ แล้วเป็นคนที่อาฆาตด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่จริงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยมีปปชคนหนึ่งไปยุ่งกับเขาอย่าไปเอ่ยชื่อแล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะมาฟ้องผมอีก <laughs> เอาให้ทีละคดีคดีไปค่อยเสร็จคดีสมชายแสวงการ ก็ค่อยมีคดีต่อไปนะมันทีละสองสามคดีมันไม่ไหว ก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อมันนะครับมันเขาเป็นปปช แล้วเขาก็มีปัญหา กับบิ๊กโจ๊ก คือจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรบิ๊กโจ๊กเป็นคนพาไปหาบิ๊กป้อมส่วนบิ๊กป้อมจะโดนบันดาลให้เป็นปปชหรือเปล่าไม่รู้แค่ไปหาเฉยๆไม่มีหลักฐานอะไรเขาอาจจะได้ด้วยความสามารถของเขาเองก็ได้ เขาเป็นทางสาย สายผู้พิพากษาสายกระบวนการยุติธรรมแล้วปรากฏว่า ก็มีพอเขามาเป็นปปชก็มีคน ที่ไปแจ้งความคนที่ไปแฉเรื่องราวต่างๆของเขาเขาก็โทษว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ก็เลยมีการเอาคืนเอาคืนกันไปเอาคืนกันมา จนสุดท้ายบิ๊กโจ๊กเอาคืนเว้ยแล้วปปชคนนี้ก็เงียบหายเข้ากีบเมฆไปเลยทีเดียว จริงๆแล้วอนาคตมีสิทธิ์เป็นประธานปปชซะด้วยซ้ำไปนะ ก็ไม่รู้ตอนนี้อย่าว่าแต่ประธานปปชเลยปปชจะได้เป็นหรือเปล่าก็ไปเล่นกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับบิ๊กโจ๊กนำรายชื่อ สองพัน รายชื่อ สองพัน กว่านะได้ข่าวว่า สองพันห้าร้อย นู่นนะ ไป รายชื่อที่เขา มีความเห็นตรงกันนะว่าจะต้องถอดถอนปปชคนนี้ มีความเห็นตรงกับบิ๊กโจ๊กเว้ย คือบิ๊กโจ๊กเห็นว่าควรจะถอดถอนแล้วบิ๊กโจ๊กก็เป็นผู้นำ แล้วก็หาคนที่มาร่วมเซ็นชื่อ มันไม่ได้มาเซ็นง่ายๆนะมันต้องมีบัตรประชาชนมันต้องมีแบบฟอร์มยากนะเว้ย สองหมื่น ชื่อเนี่ยยากมากๆเมื่อกี้ผมบอก สองพัน หรือ สองหมื่น วะ สองหมื่น ชื่อมันยากมากๆกว่าจะได้แต่บิ๊กโจ๊กก็ทำสำเร็จแสดงว่าแฟนคลับบิ๊กโจ๊กแม่งมีเยอะว่ะ ถ้าไปลงสสหรือจะไปลงอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะตั้งพรรคการเมือง ชื่อว่าพรรคสุรเชษฐ์ พัฒนาเนี่ยสุรเชษฐ์เพื่อไทยอย่างเงี้ยผมว่าปาร์ตี้ลิสต์หลายล้านคนเลยทีเดียวน่าจับตาดูนะครับตอนนี้ก็ สองหมื่น จิบจิบก็เรียบร้อยได้ไปละ ก็เผื่อเผื่อไป ห้าพัน เผื่อมันจะมีผิด บ้างไม่ถูกบ้างก็ไปยื่น เพื่อที่จะให้ตั้งกรรมการตรวจสอบไต่สวน แล้วก็นำไปสู่กระบวนการถอดถอนปปชคนนี้คนเดียวนะ ไม่ใช่ทั้งคณะนะคนที่มีปัญหากับบิ๊กโจ๊กนี่แหละคนที่บิ๊กโจ๊กพาไปหาบิ๊กป้อมนั่นแหละ ก็โดยที่ไปยื่นที่ไหนอ่ะไปยื่นให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎร คือ วันโมฮัมหมัดนอมัตถาแต่ท่านไม่ได้มารับเองท่านส่งคัมภีร์ดิษฐากรซึ่งเป็นโฆษกประธาน สภามารับหนังสือแทนก็โอเคก็แค่มารับหนังสือเท่านั้นเอง นะ ประธานก็ไม่ต้องมารับเองก็ไม่ได้เป็นเสียหายอะไรเพราะพอรับเขาก็ไปให้ประธาน นะครับและบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าการยื่นตรวจสอบครั้งนี้นะสืบเนื่องมาจาก ที่สงสัยว่าไอ้กรรมการปปชคนนี้มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอันอย่างร้ายแรง นะ นั่นแหละครับสิ่งที่ บิ๊กโจ๊กออกมา ก็คือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ประชาชนรวมกัน สองหมื่น ชื่อยื่น ให้สอบสวนไต่สวนถึงขั้น ให้พิจารณา ให้หมดสภาพ พวกองค์กรอิสระเนี่ยครับเป็นครั้งแรกครั้งอื่นๆไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครั้งอื่นก็ยื่นไปเรื่องกฎหมายมั่งเรื่องนู้นเรื่องนี้มั่งอันนี้สองหมื่นกว่าคนนี่เป็นแฟนคลับบิ๊กโจ๊กเลยเป็นแฟนคลับตัวยงซะด้วยซ้ำไปถ้าเกิดว่า มาแถวแถวที่ผมอยู่ผมอาจจะไป ไปลงชื่อด้วยนะถ้ามาพิษณุโลกไม่รู้ได้มาป่ะเพราะว่าผมก็เป็นแฟนคลับบิ๊กโจ๊กตัวยงเหมือนกันนะครับผมอ้าวแล้วทำไมอ่ะแล้วไปเกลียดอะไรปปชไม่ได้เกลียดหรอกครับก็พวกมากลากไป บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ไงใช่ป่ะและคนสองหมื่นกว่าคนนี่ก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ไง อ่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเป็นนิมิตหมายใหม่เป็นมิติใหม่ของประเทศไทย ที่ประชาชน นอกจากจะยื่นแก้ไขกฎหมายต่างๆแล้วยังมีการรวบรวมรายชื่อเพื่อถอดถอน กรรมกรกรรมการซึ่งเป็นองค์กรอิสระนี่แหละครับจะได้เป็นการปรามไอ้พวกองค์กรอิสระทั้งหลาย อย่าคิดว่าประชาชนทำอะไรไม่ได้นะเขาทำได้นะเขารวบรวม สองหมื่น รายชื่อเขาก็สามารถมายื่นได้จะผิดจะถูกก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าโดนยื่นเนี่ยมันก็ถือว่า มันก็เสียรางวัลแล้วนะนะ อย่างปปชท่านเนี่ยกำลังจะเป็นประธานปปชก็อาจจะไม่ได้เป็นก็เพราะไอ้สองหมื่นชื่อนี่แหละ แต่ถ้าบิ๊กโจ๊กรวบรวมได้ สองพัน ชื่อบิ๊กโจ๊กก็จะเสียคนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูซิว่าพอสภารับเรื่องไปแล้ว ประธานสภาจะทำยังไงจะมีการตั้งกรรมการยังไงหรือเปล่าหรือต้องส่งไปให้ใครอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้จริงๆ ก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่าแต่ตอนแรกก็ต้องตรวจสอบรายชื่อก่อนว่าสองหมื่นชื่อเนี่ยแม่งของจริงหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าไปเอา ชื่อเขามาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมถึงบอกว่าอย่าไปยุ่งกับบิ๊กโจ๊กนะถ้าไม่แน่จริง อย่า ถ้าตัวเองมีแผลอย่า ไม่คุ้มหรอกครับบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกับ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เป็นหน่วยกามิกาเซ่แหละครับกูยอมตาย เพื่อ ทำลายเรือ เรือทั้งลำเลย ใครมายุ่งกับกูเนี่ยแล้วมึงก็มีแผลเหมือนกูเนี่ย ฮะ มึงก็ต้องโดนเหมือนกูหมดกูไม่ยอมโดนคนเดียวหรอก อ่าแล้วข้อมูลกูก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดอย่ามายุ่ง อย่ามา แสดงความอหังกากับกูโดยเด็ดขาดนี่ผมพูดแทนบิ๊กโจ๊กนะครับผมแต่พฤติกรรมมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็มีข่าวว่าไอ้กรรมการชุด ที่ นายกเศรษฐาตั้งนะครับที่ปลัดชิงเป็นประธานตอนนี้สอบสวนเสร็จหมดแล้วนะทั้งบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กต่อคือเริ่มแรกก็คือเอาบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยเข้าไปอยู่สำนักนายก แล้วก็ตั้งกรรมการสอบตอนนี้มันครบเวลายื่นไปปุ๊บก็ยังครบเวลากติกาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่มีการแถลงข่าว ไอ้สื่อบางช่องก็บอกว่า บิ๊กชิงแถลงเองไม่เขาไม่แถลงหรอกมึงก็มั่วเขาก็ส่งไปให้นายกแถลงเดี๋ยวว่าใครเขาจะมาแถลงว่ากรรมการเขาทำเสร็จแล้ว นายกสั่งเขาเขาก็ส่งนายก นายกเขาจะให้ใครแถลงมันก็เรื่องของนายกเออแต่เขาให้บิ๊กชิงแถลงก็เขาก็นั่นแหละไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้ไปรอดูไปดูได้เดี๋ยวบิ๊กชิงแถลงมันก็เพอเจอแล้วก็บอกว่าเสือกสื่อมวลชนสื่อกระแสหลักแม่งออกมารู้ด้วยว่าผลเป็นยังไง มันรู้ว่าบิ๊กต่อไม่มีความผิดเว้ย มันรู้ว่าบิ๊กโจ๊ก ก็ยังยังไม่ได้มีความผิดแต่ยังสอบไม่เสร็จยังต้องรอ กระบวนการของปปชก่อนมันรู้จริงๆมันมีแหล่งข่าวเว้ยมันมีสายลับแบบหมอวรงค์หรือเปล่าวะไอ้พวกสื่อมวลชนพวกเนี้ยคือกูจะบอกพวกมึงให้นะ พวกสื่อกระแสหลักทั้งหลายแหละนะ คือเขายังไม่แถลงข่าวนะ รอเขาแถลงข่าวก่อนนี่มึงออกพูดมาเป็นปุเป็นตะบิ๊กต่อได้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วถ้าเกิดบิ๊กต่อไม่ได้กลับมึงรับผิดชอบอะไรวะสื่อกระแสหลัก มึงบอกว่ามีแหล่งข่าวแหล่งข่าวอะไรวะแหล่งข่าวคือใครวะ ฮะเมียบิ๊กชิงเหรอเป็นแหล่งข่าวอะหรือลูกน้องบิ๊กชิงเหรอเป็นแหล่งข่าวอย่ามั่วขอร้องเพราะว่าคนเขาฟังอยู่แล้วคนเขาก็เชื่อ และที่มึงพูดผิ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 ดมาโดยตลอดอ่ะ เข้าใจไหมคืออย่าเพิ่งรีบร้อนไอ้แหล่งข่าวแหล่งเคิร์ลไฮอะไรของมึงอ่ะเหมือนกับหมอวรงค์อ่ะมีแหล่งข่าวว่าทักษิณป่วยอ่ะแล้วเกิดทักษิณแม่งไปแดกห่านเงี้ยเอาแล้วตกลงมันยังไงว่าคำว่าแหล่งข่าวอ่ะ ฮะใจเย็นๆสื่อกระแสหลักไม่ต้องไปรีบร้อนหรอก จริงๆแล้วออกมาผิดแล้ว มึงก็จะเสียผู้เสียคนจะบอกให้มึงเสียไปถึงช่องมึงด้วย รอเขาแถลงข่าวก่อนแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะแถลงเลยและนายกเศรษฐาไม่แถลงเองนายกเศรษฐาให้ ให้ใครแถลงแทนวะ ฮะ อาจารย์วิษณุเครืองามแถลงแทน นายกบอกว่ามันเกี่ยวกับกฎหมายอ่ะก็เลยให้อาจารย์วิษณุแถลงนี่คือการนำอาจารย์วิษณุมาใช้งานทำไมกูต้องไปแถลงข่าวเองวะจริงนะครับนายกแม่งไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวเองทุกเรื่องหรอกหรือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง แถลงข่าวผิดผิดถูกถูกมันไม่โอเคให้คนอื่นเขาแถลงข่าวดีที่สุดแล้วนะครับผม อ้าว เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง กรณีของบิ๊กโจ๊กยังอีกยาว ถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้ามันมีประเด็นนี้ถ้าบิ๊กโจ๊กได้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เป็นรักษาการ ผบตรและพอหมด ปีนี้บิ๊กโจ๊กก็เป็นอันดับหนึ่งอาวุโสอันดับหนึ่งที่จะเป็นผบตรอาจจะได้เป็นก็ได้หรือไม่ได้เป็นก็ได้อ่าอันประเด็นนี้ประเด็นที่สองก็คือถ้าเกิดว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับแต่บิ๊กโจ๊กไม่มีความผิดอะไร ไม่มีความผิดอะไรนะไม่ได้ผิดคดีมินนี่ไม่ผิดคดี พี เอ เค อะไรนั่นแหละ ถ้าไม่ได้ผิดอะไรไม่ติดคุกติดตาราง อ่ะ แล้วก็บิ๊กโจ๊กก็ลาออกแบบสง่างาม อนาคตบิ๊กโจ๊ก ขี้หมูขี้หมาก็รัฐมนตรีแหละ นะ เอาจริงๆเพราะคนอย่างบิ๊กโจ๊กไม่เป็นสสธรรมดาหรอก เป็นถึงรัฐมนตรีหน่อยเงินก็มี ความรู้ความสามารถก็มีมวลชนก็มี ไปอยู่พรรคไหนก็ได้ ไปอยู่พรรคไหนแป๊บเดียวก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคเอาเชื่อผมเด็นะแล้วบิ๊กโจ๊กแกมีวาทศิลป์แกมีคำพูดและแกก็เป็นคนที่ ทำงานไว นะกรณีเรือ เรือน้ำมันที่หายไปอ่ะ ใน ติ๊กต็อก แม่งก็มีบอกว่า ให้ใคร ให้ใครทำเรื่องนี้อ่ะ มีบิ๊กต่อมีบิ๊กตาย มีบิ๊กเต่ามีบิ๊กโจ๊กคนก็ลงคะแนนขีดให้บิ๊กโจ๊กเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับผมโอเคครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับผมมาซื้อหนังสือผม ธรรมะสไตล์กิจ เขียนไว้เยอะแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเลยช่วยสั่งจองด้วยสองร้อยเก้าสิบบาท เงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับผม กองทุนนี้ก็ดูแลคนดูแลหมามาร่วมสิบปีแล้ว ถ้าดูใน YouTube กริชโพสต์ Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วย นะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับองค์เทพเจ้า แล้วก็พิธีกรรมพิธีการบทสวด เครื่องสักการะ อยู่ในนี้หมดเลยครบเลยนะครับ เหมาะสำหรับมีไว้ในรถในบ้าน ในห้องนอนในห้องพระหรือจะแจกคนมี คนที่เรารักและมีพระคุณราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสระผลเช่นเดียวกันนะครับช่วยซื้อกันด้วยครับผมติดต่อผมได้ทาง เฟซบุ๊ก กิตพลเดช ดรกิตพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันมาพูดคุยกันได้ หรือจะเรียกร้อง ปรึกษาหารือหรือจะร้องเรียนก็ได้หมดผมจะพยายามช่วยทุกวิถีทางตามที่จะช่วยได้นะครับก็ตอนนี้ก็รับไว้หลายคดีด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ มากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน